งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอนำเสนอกิจกรรมและภารกิจคณะผู้บริหาร ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภารกิจนายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นำคณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้ามอบกระเช้าแสดงความยินดีกับนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับพลตำรวจตรี สุขเกษมนครวิไล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่และคณะ เนื่องในโอกาสมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่คนใหม่ ณ ห้องทำงานนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ร่วมแถลงข่าวโครงการจัดงานประเพณีถือศีลกินเจจังหวัดกระบี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ร่วมพิธีตักบาตรเทโว เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณ ลานหน้าบันไดนาค วัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวงร่วมต้อนรับเที่ยวบินประถมฤกษ์ สายการบิน เอทิฮัด แอร์เวย์ส เที่ยวบิน อี วาย สี่สองสี่ เส้นทางบินตรง กรุงอาบูดาบี ถึงกระบี่ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ ร่วมให้การต้อนรับนางสาวศศิธรกิติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจราชการ และติดตามการขับเคลื่อนงาน โครงการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกระบี่ ร่วมเป็นเกียรติ กล่าวต้อนรับผู้ร่วมงานกระบี่ไบค์วีค สองพันยี่สิบห้า ณ ลานพาทิตย์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ร่วมเป็นเกียรติในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ โดยมีนางสาวศศิธรกิติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานเปิดงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน สตรีมุสลิมสัมพันธ์จังหวัดกระบี่ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ มัสยิดกลางประจำจังหวัดกระบี่เข้าร่วมกิจกรรม ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา พิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร ณ บริเวณพระอุโบสถวัดแก้วโกรวาราม เวลา แปดนาฬิกา พิธีวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ อบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องพุทธพิชยา โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เข้าร่วมการประชุมสมาพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องพุทธน้ำบุตร โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เข้าร่วมรับฟังบรรยายเรื่อง การนำหลักการและแนวทางจากโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ ตามพระราชดำริ ในโครงการอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร องค์การบริหารส่วนจังหวัดภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องพุทธพิชยา โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ ตำบลเหนือคลอง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระวิหาร วัดมหาธาตุวชิรมงคล พระอารามหลวง อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมประชุม เตรียมการต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ ซึ่งมีกำหนดการเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ ร่วมต้อนรับนางสาวศศิธรกิติธรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และคณะสื่อมวลชน จากส่วนกลาง ที่เดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ พร้อมเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือหลวงลำตาจังหวัดกระบี่ และร่วมย้อนรอยประวัติศาสตร์ท่าเรือพอร์ตตะโกลา และบ้านเลขที่หนึ่ง บ้านเจ้าเมืองกระบี่อายุกว่าร้อยปี หมู่ที่หก ตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ เป็นประธานในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง บูชาเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน พิธีสักการะบูชาพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า และพิธีสวดมนต์เจ๊ยเหมย ในโครงการจัดงาน ประเพณีถือศีลกินเจ จังหวัดกระบี่ ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดกระบี่ ให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะ ณ ท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ พร้อมร่วมประชุมเพื่อรับมอบนโยบายจากนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี ณ อาคารเดอะแพลทินัมฮอลล์ ร่วมให้การต้อนรับนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสเป็นประธานกล่าวเปิดงานประเพณีถือศีลกินเจจังหวัดกระบี่ งานรวมพลคนกินเจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพบปะมวลชนกลุ่มสตรี แม่บ้านอบจ.กระบี่ และอสม.จังหวัดกระบี่ ณ อาคารเดอะแพลทินัมฮอลล์ และร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลกระบี่ โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลกระบี่ นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เข้าร่วมพิธีสรงน้ำพระบรมศพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จังหวัดกระบี่ ณ บริเวณโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดกระบี่ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบจ.กระบี่พบประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ครั้งที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปะกาไส อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ ภารกิจนายกิติชัยเอ่งชวน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ในการตรวจสอบหารือ แนวทางในการตรวจติดตาม เรื่องอาคารที่ใช้งานชำรุด เนื่องจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ที่กัดเซาะเข้ามายังตัวอาคาร ได้รับความเสียหาย ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะกลาง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่ติดตามประเมินผล โครงการเพื่อประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ท่าเทียบเรือบ้านเกาะปู ตำบลเกาะศรีบยา อำเภอเหนือคลอง พร้อมเดินทางไปตรวจติดตาม และประเมินผลโครงการปรับปรุงท่าเทียบเรือ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ติดตั้งทุ่นสะพาน ท่าเทียบเรือบ้านเกาะจำ หมู่ที่สาม ตำบลเกาะศรีบยา อำเภอเหนือคลอง เป็นประธานในการประชุมและตรวจเยี่ยมการดำเนินการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาตีน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาตีน อำเภอเมืองกระบี่ เข้าร่วมรับฟังการประชุม รับฟังความคิดเห็นโครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม สะพานเชื่อมเกาะกลาง และถนนเชื่อมต่อ อำเภอเมืองกระบี่ ณ ห้องประชุมช้างเผือกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดโครงการอบจ.กระบี่พบประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครั้งที่สอง ณ มหาลัยชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ร่วมอำนวยความสะดวกในพิธีส่งพระ เป็นอันสิ้นสุดเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณท่าเทียบเรือน้ำลึก ตำบลสายไทย อำเภอเมืองกระบี่ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมสัมมนาวิชาการ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่พื้นที่ สร้างต้นแบบด้วยเครือข่าย สู่ก้าวย่างที่มั่นคง ของระบบสุขภาพปฐมภูมิ ถ่ายโอนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า ถนนเสรีไทย แขวงคลองจันทน์ เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ภารกิจนายอรุณสิงห์อินทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมเยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ โดยนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวต้อนรับ ณ ห้องประชุมพนมเบญจา ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกระบี่ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการอบจ.กระบี่พบประชาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณตลาดนัดชุมชนเขาเขน องค์การบริหารส่วนตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดแก้วโกรวาราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ นายสมศักดิ์กิติธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้นางกัญญาเพชรสุข ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เข้ารับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รางวัลที่สอง ในพิธีมอบรางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Local Award สองพันยี่สิบห้า เชิดชูท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูง สร้างต้นแบบการพัฒนา และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ สามถึงสี่ ชั้น สี่ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ หลักสี่ กรุงเทพมหานคร งานประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ขอจบการนำเสนอกิจกรรม และภารกิจคณะผู้บริหาร พบกันใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ